PhingPhing สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะ ไหนมังกรอยู่ไหนลูก นี่คือมังกร เข้าเทศกาลตรุษจีน โอ้โหมังกร PhingPhing มีมังกรตรุษจีนสองตัวเป็นมังกรทองแห่งโชคลาภตรุษจีนนี้วันนี้เป็นวันไหว้เจ้า พรุ่งนี้เป็นวันอะไรลูกเที่ยว ซินเจียยู่อีซินี่หัวชาย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะ PhingPhing PhingPhing ขี่มังกรทอง ไปแล้วมังกรทอง ไปแล้วมังกรทอง ซินจียู่อีซินนี่หัวชายว้ายลาบชาวไทยเชื้อสายจีนยังไงบ้างเราต้องให้โชคลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวย
โอเคโอเค
โอเคโอเค ขอให้ทุกคน
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮง ร่ำรวยร่ำรวย มีเงินมีทองใช้ตลอดปี
แผ่นดินไหวแล้ว
สิไปไม่ได้อะ
นะ
น้ำมันหมด
มังกรน้ำมันหมด มังกรเติมน้ำมันนะลูก <laughs> มังกรเติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน
ไม่ได้
ไปขี่มังกรไปแล้วมังกรตัว ฮะ
ต้องเลยแล้ว
ว้าวมังกร
โรเด็ก